สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดนะที่ผมได้เจอมานะครับวันนี้ก็จะมาสอนการสมัครแล้วก็สอนการสร้างรายได้นะครับแล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับซึ่งแอปนี้นะเป็นแอปใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นวิธีการหาเหรียญ Bitcoin ฟรีๆนะครับไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำคนเดียวก็ได้เช่นกันนะครับถ้าใครสนใจนะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นแอปหาเงินฟรีนะครับเป็นแอปใหม่ล่าสุดนะครับที่ผมได้เจอมาในส่วนของ Play Store นะครับผมก็ไปหาแอปใหม่ๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้เจอนะครับเป็นแอปหนึ่งนะจากค่ายที่เราเคยรีวิวมาแล้วนะครับแล้วก็ค่ายนี้นะครับก็คือจ่ายเงินจริงจ่ายเงินเร็วมากนะครับแล้วก็ สามารถที่จะทำได้คนเดียวนะไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนคุณก็สามารถถอนเงินได้นะครับที่สำคัญก็คือว่าไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการลงทุนด้วยเงินนะครับ คุณแค่มาเล่นนะครับไม่ต้องขุดนะเพราะว่าเป็นการหาเหรียญของดิจิตอลนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin พวกนี้นะครับหรือ ETH นะครับก็พวกนี้นะครับเราไม่ต้องขุดนะครับเราแค่เล่นเกมเท่านั้นเองนะครับเกมที่เขามีให้เราเล่นแล้วก็ทำภารกิจ บางอย่างนะครับเราก็สามารถที่จะนำคะแนนที่เราได้มานะครับก็ไปแลกเป็นเงินได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะซึ่งแอปนี้นะครับก็สามารถถอนได้เข้าสู่บัญชีของ Coinbase นะครับตรงนี้นะที่เขาบอกมานะครับสามารถเลือกสกุลเงินได้ว่าเราจะถอนเงินสกุลเงินไหนถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 11,000 ซาโตชินะครับผมนะโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะว่าการดาวน์โหลดยังไงการสร้างรายได้ยังไงนะครับแล้วก็การสมัครยังไงแล้วก็วิธีการถอนเงินยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อเลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้เราก็อยู่ในแอปที่มีชื่อว่า Crypto Rise Earn Real Bitcoin นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเราได้ดูนะครับในโลโก้ของแอปนะเขาก็จะมีเหรียญ XRP นะครับ แล้วก็ XRP นะครับแล้วก็ Bitcoin นะครับBitcoin ด้วย แล้วก็ LTC นะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นดอลลาร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้นะแล้วก็ ETH นะครับ ตามที่รีวิวนะที่เขาได้บอกนะว่าสามารถที่จะเลือกสกุลเงินได้นั่นเองนะก็แสดงว่าแล้วแต่เราถ้าเราชอบเหรียญไหนเหรียญไหนกำลังดีนะเราก็ถอนเหรียญนั้นเลยนะถอนเข้า Coinbase นั่นเองนะค่อยเข้า Coinbase นะครับขออภัยเนาะเดี๋ยวเรามาดูสักครู่หนึ่งนะเกี่ยวกับแอปนี้นะครับก็แปลภาษาเลยนะครับผมนะก็คือเป็นการเล่นเกมนั่นเองนะครับตรงนี้นะได้รับคำแนะนำใช้เวลานานในการรับคะแนนมากพอเขาบอกว่านะก็คือ การที่เราจะได้รับคะแนนนั้นก็คือต้องใช้เวลามากพอนะที่เราจะได้ถอนออกมาเป็นบิตคอยน์จำนวนมากนะก็อันนี้คือแล้วแต่เรานั่นเองนะครับว่าเรา ต้องการที่จะถอนเท่าไหร่ถ้าเราต้องการถอนน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราต้องการถอนมากก็ ต้องใช้เวลาหน่อยนั่นเองนะครับวิธีการเล่นนะครับเขาบอกว่าเพียงแตะเหรียญ2เหรียญขึ้นไปที่อ้างอิงเดียวกันเช่น รับจริงเช่นเราต้องการรับบิตคอยน์อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดการเล่นเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปแล้วกันเนาะผมก็เพิ่งมาแกะใหม่นะครับก็เปิดเมื่อวันที่3กรกฎาคม2563ปีก่อนอีกนะครับก็จะเข้า1ปีแล้วเนาะดาวน์โหลดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 500,000 ครั้งเนาะแล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่19มีนาคม2564นะครับโอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันนะครับก็ติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ จำนวนนะครับจำนวนใช้พื้นที่อยู่ที่ 8.5 เมกะไบต์นั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับโอเคเราก็กดติดตั้งเลยนะครับ ในส่วนขั้นตอนนี้นะครับผมนะก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความเร็วของเครื่องของเราด้วยนะของใครเร็วก็จะเร็วหน่อยของใครช้าก็ช้าหน่อยนะครับก็ไม่เหมือนกันเนาะถ้าดาวน์โหลดเสร็จเราก็เปิดมาได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็กดคำว่าโอเคนะครับตรงนี้นะ จากนั้นก็กดอนุญาตนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นโลโก้นะครับของ B Programmer นะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะก็หน้าตาการสมัครนะวิธีการสมัครมันก็คล้ายกันเลยทุกคนนะคล้ายกับ แอปก่อนหน้านี้คือ Be Fast Be First นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะผมจำไม่ได้ทุกคนคือ2แอปแล้วที่ผมได้รีวิวจากค่ายนี้เนาะซึ่งวิธีการสมัครก็มีช่องทางด้วยกันเนาะหนึ่งก็คือผ่านอีเมล2ก็คือผ่านFacebook นะอีเมลในส่วนนี้คือต้องใช้ Gmail อย่างเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอสมัครก่อนเลยนะครับซึ่งผมแนะนำให้เราใช้วิธีการสมัครผ่านอีเมลแล้วก็ใช้อีเมลเดียวกันกับอีเมลที่เราใช้ของ Coinbase นั่นเองนะ Coinbase นะเป็นกระเป๋าการรับเหรียญในแอปนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสมัครก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จะมาอยู่ในส่วนของหน้านี้เลยนะครับหลังจากที่เรากดเชื่อมต่อกับอีเมลของเราเสร็จนะก็จะมาเด้งในหน้านี้คือเป็นในส่วนของหน้าใส่รหัสโค้ดนั่นเองนะ referral code นะครับคุณก็สามารถที่จะใส่ได้นะถ้ามีของเพื่อนคุณก็ใส่ของเพื่อนไปเลยนะครับก็คือให้เราใส่ตรงนี้นะที่เขาเขียนว่าโค้ดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับให้เราพิมพ์ตรงนี้นะครับพิมพ์เสร็จแล้วก็กดคำว่า send ตรงนี้นะถ้าไม่มีของเพื่อนนะครับก็ไม่รู้จะใส่ของใครก็สามารถที่จะใส่ของผมได้เลยนะครับของผมก็ 6L นะครับ 6L M K นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ W แล้วก็ Q นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ เอาใหม่นะครับผมนะ6 L เอาใหม่ดีกว่า 6 นะครับ L M แล้วก็ K W แล้วก็ Q นะครับ คุณใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณใส่เสร็จคุณก็กดเซ็นตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นการใส่รหัสเชิญนะ คุณก็จะได้รับเหรียญนั่นเองนะ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสเชิญของเพื่อนของผมก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่รหัสแนะนำเสร็จนะ เขาก็เขียนว่า code interest concrete ก็นะครับ เราก็ใส่สำเร็จนะ เราก็กดคำว่าโอเคนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับผมนะทางระบบนะ หลังจากที่เราใส่รหัสเชิญเพื่อนเสร็จนะครับ ทางระบบก็ได้ส่งนะครับจำนวนเหรียญของ Bitcoin นะก็คืออยู่ที่1ซาโตชิไปยังกระเป๋า Coinbase ของคุณทันทีนะครับ เงินเข้าเลยนะครับ ตรงนี้นะจ่ายเงินจริงทุกคนนะอันนี้นะครับ ก็เป็นคริปโตไลซ์นะครับ ตรงนี้เนาะก็มาจากแอปคีเลยทุกคนนะเงิน เดี๋ยวผมจะไปเปิดในส่วนของ Coinbase นะครับแป๊บหนึ่งนะ จะมาดูว่าเงินเข้ามาทุกคนนี่ทุกคนนะมาแล้วทุกคนนะ เข้ามาเมื่อกี้เองทุกคนนะแค่เราสมัครนะ ก็รับเงินได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหม ได้รับมาอยู่ที่1ซาโตชินะครับ ก็ขอบคุณนะทาง B Programmer นะครับผมนะแค่เราสมัครแล้วก็ใส่รหัสเชิญของเพื่อน คุณก็ได้รับเงินเลยนะครับ โอเคทุกคนนะ อันนี้ก็เราก็มาอยู่ในส่วนของหน้าตาของเกมนะ เกมที่เป็นของแอปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะวิธีการสร้างรายได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแนะนำวิธีการสร้างรายได้ ผมจะมาแนะนำในส่วนของเมนูก่อนนะครับ ว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่เมนูอันนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คืออันนี้เนาะ กดเข้าไปก่อนเลยเนาะ เมนูนี้คือเมนูของการทำแบบสำรวจนะครับ เป็นการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการทำแบบสอบถามนะ เราก็สามารถทำแบบสำรวจตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้เนาะ ก็คือเริ่มต้นสำรวจตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปิดไปนะครับอันนี้ก็ผมก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เขาว่าอันนี้ก็คือจะได้รับ 30,000 point นะหลังจากที่เราทำแบบสำรวจเสร็จนั่นเองนะถ้าเราทำผ่านนะครับ แล้วก็เมนูของ discount นะครับก็คือเมนูเปอร์เซ็นต์ส่วนลดอะไรสักอย่างเนาะกดเข้าไปนะครับ ในส่วนเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูของ offer นะก็คือเป็นการงานนะมันจะมีงานให้เราทำนะก็คือเป็น งานพวกนี้นะครับ ก็ให้เราไปทำอะไรสักอย่างตรงนี้นะ ผมไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ mobile app ก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปนะดาวน์โหลดแอปตามที่เขาให้เราดาวน์โหลดนะแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของเขาก็จะได้รับคะแนนตรงนี้นะครับ สุดท้ายนี่คือ survey นะครับ ก็คือเป็นการทำแบบสอบถามนั่นเองนะ ก็ ผมคิดว่าจ่ายเงินจริงนะ ถ้ามีจาก Uno นะ จากแบบสอบถามของ Uno นะครับโอเคครับผมนะ โอเคทุกคนนะ เราก็ออกไปนะครับ แล้วก็เมนูอื่นมีไหมอันนี้คือเมนูดาวทุกคนนะ ผมกดที่เมนูดาวเมื่อกี้ก็คือเป็นเมนูของการถอนเงินนั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเมลนะ คืออีเมลของเรานั่นเองนะตรงนี้นะ เวลาเราจะถอนเงินก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือกดรับได้เลยนะครับ แล้วก็ referral คือเป็นเกี่ยวกับรหัสแนะนำของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของ promotion code นะ เราก็กดเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้นะ promotion code ก็คือว่าถ้าสมมติว่าทางเพจของ B Programmer นะส่งโค้ดมาเนาะ ก็คือประกาศโพสต์โค้ดในเพจนะ เราก็เอาโค้ดนั้นมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ เราจะได้รับเป็นเหรียญนะครับ อาจจะได้รับรางวัลด้วยนะครับ โอเคทุกคนนะครับ เมื่อกี้ก็ผมกดที่เมนูนี้นะที่ไปที่เมนูการถอนเงินนะครับ ก็คือถอนเงินที่ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของอันนี้คือเป็นในส่วนการทำแบบสำรวจ อันนี้ก็คือเป็นการทำ offer นะครับ อันนี้เลเวลนะครับ อันนี้เลเวล0ถึง1อะไรสักอย่างเนาะ ในส่วนของเหรียญพวกนี้ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจคืออะไร เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับ ไม่สามารถกดได้นะครับผมนะ ก็โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาสร้างรายได้กันเนาะ สรุปของการสร้างรายได้นะครับผมนะ ก็คือ 1 ก็คือมาจากการที่เราใส่รหัสเชิญเพื่อนนะ 2 มาจากการที่เราทำแบบสำรวจ 3 คือมาจากการที่เราไปทำ offer นะครับ 4 คือมาจากการที่เราใส่การที่เราไปแนะนำเพื่อน แล้วก็ 5 มาจากการที่เราใส่โค้ด promo code นะครับ แล้วก็ 6 ก็คือเป็นการเล่นเกมพวกนี้นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงนะ ผมก็เดี๋ยวเรามาร่วมเล่นกันดีกว่านะครับ ผมก็ ไม่รู้ว่าเล่นยังไงครับทุกคนนะ ทุกคนครับ ผมไม่รู้เราต้องกด double double อ๋อ เราต้องกด2ครั้งทุกคนนะ ถ้าสมมติว่าเหรียญมันต่อกัน2เหรียญ ไม่แน่ใจว่ามันกดได้เปล่า2เหรียญได้ ถ้า1เหรียญน่ะ1เหรียญไม่ได้ทุกคนนะ ถ้ามันมี1เหรียญแบบเนี้ย ก็คือมันเป็นแบบนี้คือกดไม่ได้ทุกคนนะ ถ้า มันเป็น อันนี้1เหรียญก็ไม่ได้ทุกคนนะ เราต้องกด2เหรียญขึ้นไปที่ติดกัน สมมุติอันนี้นะ สมมติที่เป็นตัว LTC อันนี้นะครับ เราจะเก็บตรงนี้นะ คะแนนก็จะขึ้นมาข้างบนนะ เราแก้ double click 2ครั้งตรงนี้นะ แบบนี้ทุกคนนะครับ เราก็สะสมไปนะ เหมือน BTC ก็เยอะนะครับ เห็นไหม แล้วก็มันมีระเบิดด้วยทุกคน แล้วก็ติ๊กที่ระเบิดนะ เล่นแบบนี้ทุกคนนะ อย่างที่ในรีวิวที่เราดูเมื่อต้นคลิปนะครับ เขาบอกว่านะ ถอนนะครับขั้นต่ำนะอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะครับคะแนนด้วยกันเนาะ ซึ่งคะแนนผมคิดว่าน่าจะเป็นคะแนนที่อยู่ ตรงนี้นะครับ สมมติว่าถ้าเป็นของ Bitcoin คือต้องเป็น 11,000 ผมคิดว่าอันนี้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่ายังไม่เคยถอนนะในส่วนนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ได้รับเงินมาคือมาจากการที่ใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราเล่นแบบนี้เลยเนาะ ก็อย่างที่เขาบอกนะอย่างที่ทางแอปบอกว่าถ้าเราอยากได้จำนวน BTC เยอะนะก็คือต้องใช้เวลานานหน่อยใช่ทุกคนนะเท่าที่ดูมาคือ เราเล่นแบบนี้คือมันก็ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนั่นเองนะครับเราถึงจะได้รับ เหรียญให้มันได้เยอะนั่นเองนะหมดเกมนะจบ1ตานะครับ เขาบอกว่าถ้าเราจะเล่นต่อก็กดตรงนี้เพื่อที่จะดูวิดีโอแล้วก็รับคะแนนไป204คะแนนด้วยกันโอเคแล้วก็เลเวลก็เป็นเลเวล1นะเดี๋ยวผมกดตรงนี้เลยนะครับ พอผมกดเข้าไปนะครับมันก็มาเด้งที่ตรงนี้ทุกคนนะก็ให้เรานะครับผมนะกดดูตรงนี้นะดูโฆษณานะอันนี้คือไปที่เพจนะอันนี้คือเป็นแอปอื่นๆที่อยู่ในค่ายเดียวกันนะครับเราก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เนาะในส่วนคะแนนขออภัยทุกคนนะคะแนนคือมาดูตรงนี้ทุกคนนะครับ โอเคทุกคนนะครับในส่วนของเลเวลที่2นะอันนี้เลเวลที่2แล้วนะครับ ก็คะแนนตรงนี้ก็จะถูกรีเซ็ตไปนะครับแล้วก็จะเป็นคะแนนที่อยู่ตรงนี้แทนเนาะคะแนนที่จะเอาไปถอนเงินก็คือคะแนนที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะครับต้องมีอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ 11,000 คะแนนเราถึงสามารถที่ถอนเงินได้เนาะโอเคทุกคนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมขอเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตาที่2ผมจะได้รับ คะแนนไปเท่าไหร่เมื่อกี้ได้รับที่209คะแนนด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นระเบิดนะครับก็ เบิ่มเลยทุกคนนะครับ ถ้าเราเล่นจริงจังจริงๆนะก็ ง่ายทุกคนนะเท่าที่ผมเล่นมาเนาะ ก็คือเร็วมากเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามัน จะหมดแบบนี้จะหมดด่านแบบนี้ไงผมก็เลยนึกว่ามันยากเนาะไม่ใช่ยากคือต้องใช้เวลานาน แต่พอเล่นไปเล่นมาง่ายดีทุกคนนี่คือมันไปไม่ได้แล้วทุกคนไปไม่รอดเนาะก็คือเวลามันไปไม่รอดก็คือว่ามันก็จะจบตานั่นเองนะผมก็ได้รับอีกประมาณ191คะแนนเนาะผมคิดว่านะมันมีการจำกัดนะถ้าเราเล่น1วันผมไม่แน่ใจว่ามันจำกัดกี่ครั้งนะเวลาเล่นนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอทดสอบเล่นกันต่อเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าผมได้คะแนนนะถึง 11,000 คะแนนนะแล้วก็ผมจะมาถอนเงินให้ดูนะครับก็จะดูกันว่าถอนเงินได้เร็วเหมือนแอป BFast BFirst หรือเปล่าเพราะว่าแอปนั้นเรากดถอนเงินปั๊บเงินเข้าเลยนั่นเองนะครับผมก็คิดว่ามาจากค่ายเดียวกันก็น่าจะเร็วเหมือนเดิมนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ถ้าใครชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะก็ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้กับเพื่อนๆของเราที่กำลังมองหารายได้เสริมวิธีการหาเงินออนไลน์หรือกำลังหาเหรียญ BTC ฟรีๆพวกนี้นะครับก็สามารถไปแชร์กับเพื่อนๆของเราได้ด้วยเช่นกันเนาะถ้าใครไม่ชอบก็ dislike ได้เลยนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือมีเทคนิคดีๆอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นแอปใหม่หรือเป็นการอัปเดตแอปหรือเป็นการทำอะไรนะครับในส่วนของช่องนี้คุณก็สามารถจะมากดติดตามได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าช่องนี้ทำเงินออนไลน์สอนหาเงินฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แอปหาเงินฟรีพวกนี้นะครับผมนะหรือวิธีการหาเงินฟรีก็จะมารวบรวมแล้วก็มาสอนในช่องนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ